โอเคครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมแก๊งหมูกรอบ ซึ่งตอนแรกเรากะจะมาถ่าย ทาโร่อบกรอบ <laughs> ทาโร่ทอดอีกแล้วทาโร่อบกรอบกันที่นี่นะครับ แต่มากำลังจะถ่ายกันเลยครับกำลังเตรียมอะไรหลาย ๆ อย่างเขาก็ ยิงเราตายทั้งนั้นเราก็เลยมาปิดฐานเขาในที่สุด นั่นครับ นี่ครับนั่นคือหน้าตาของเขา เอ้าเอา
ยิง
อ้าวไอ้ตาโดน
โอ้โห เอาโอ๊กโอ้โหโอ๊กทำไมทำงั้นอ่ะ
เผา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 
รู้สึกว่ามันสงบนิ่งมากเลยนะ
นี่มันคือต้นมะพร้าว
อ้าวมันพับจออยู่นี่หว่า
เนี่ยไหมกำลังบิน
มันไปเล่น Facebook อยู่แน่เลย
ฮะ
นั่นไง มันพับจอไป 45 นาทีแล้ว
เบอร์3 เพื่อน
มันโดนฉันฆ่าไปสองตัวไม่กล้าออกแล้วเนี่ย
ชึบ ไม่กล้าออกมาเลยใช่ไหมโอ้เป็นอะไรที่ทุเรศมาก
ไอพี่โอมาดูนี่ดิผม
นี่ครับ
จากนี้เปล่าดูหน้าฉันนะ
ชอบอะไร
นั่นครับ
ดูใช่ไหม
น้ำหมูกรอบนี่คือทางของเขา
ไอ้ ไอ้ตากล้องซูมมาดิ
ไหน
เร็ว
ไหน นี่แล้วหน้าตา
นี่คือหน้าของไอ้
โอ้โห นี่คือหน้าของอาบังขายโรตีใช่ไหม
นี่
นี่
เฮ้ยโอ้ยมีไฟ
มาดูกันก่อนดีกว่าไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วยนะ
มันปีนต้นมะพร้าว
เฮ้ย
เอ้าโอ้ตายได้ไงอ่ะโอ้เหยียบไฟตายเฉยเลย
เอ้า
โอ้อะไรงี้แยบเอาโอ๊กแยบพี่ทำไมอ่ะโอ๊กโอ้โหโอ๊กโอ๊กเอ้าพี่ยิงหัวลูกน้องแก๊งตัวเองตายโอ้มาดวลปืนกันโอ๊กมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิใจเย็นใจเย็น
ยังไม่มีปืนเลยนี่
อะไรอะไร
ใจเย็นใจ
ฉันไม่มีปืนพี่แม็กขอปืนหน่อย
มาเร็ว เอ้าโอ๊กยิงก่อนได้ไงเนี่ยโอ้โหยิงก่อนไม่ได้เปรียบหรอกโอ๊ก
กระชัย
มาเราไปถ่ายทาโร่อบกรอบกันดีกว่า มาชึบอึบ ฮึบ ฮึบฮึบอึบไหนน้องแอมอยู่ไหน
ทำไรวะอึบอ้าอึบอ้าแหละ
<laughs> กระโดดไงฮึบฮึบ
ถ้ากูไม่เห็นภาพนี่คงคิดไปไกลเลย
ฮึบ ฮึบ
เออ
ไหน
พี่โอยังเห็นพี่โอ
น้องแอมอยู่ไหนโอ้โหเฮ้ยมันมาแล้วน้ำหมูกรอบ นี่แหละกระจอกเอ้ยเจ้ามันสู้อะไรกับข้าได้ข้าหัวหน้าแก๊งยากุซ่านะ รู้ไหมนี่คืออาถัง ผู้หน้าเกรงขาม
มาถามมันต้อง
ใครกันอะไรที่ไหนอย่างไร
น้องแอมเดี๋ยวพี่กำลังขึ้นไปหา
เอ้ยเอาปืนมา
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเจ้าไม่ต้องกลัวข้ามาช่วยแล้ว
เฮ้ยฮึบ
ปืน
ฮึบ น้องแอมขึ้นไปได้ไงอ่ะ
และ
ขึ้นไปได้ไง
ปืน
ขึ้นไปข้างบนได้ไงอ่ะ
ไป
ไหน
เฮ้ย
ขึ้นทางไหน
ข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ปีนต้นมะพร้าว ไฮเทคมาก ปีนต้นมะพร้าวนะครับเขาบอกมา
มันตายแล้ว
แม็กทำไมพี่แม็กไม่ดูนี่
เอ้ยเอ้าตายได้ไงเนี่ย
ตายได้ไงอ่ะ อ้าวสะดุด
คิดว่า
อ้าว
ขี้มดตาย
ซวยเลย
ดูขี้มด
ไอ้พวกนี้ ใครมันตั้งชื่อว่าน้ำวะเนี่ยมีคนตั้งชื่อว่าน้ำด้วย
นี่มันต้องขึ้นต้นนี้ต้นนี้มันถึงไม่ติดนี่
อ๋อผมเองไน
เห็นไหมเนี่ย
นึกว่าน้ำ
ให้เลื่อนเลยดิให้เลื่อนกับทุกคนเลยดิ
เดี๋ยวคุยกับลูกน้องในแก๊งก่อนนะ
ขอเลือดกับปืนอะ ขอปืนก่อนเลย
แอดช่วยหน่อย
แอมมาดูแอมเห็นตรงนี้ยังแอมว่ามันขาย
เหี้ยกูค้าง
ช่วยอะไร
เห็นยังเนี่ย
เห็นแล้ว
มันขายโดโด้
พอดีตัวผมใส่รหัสถูกแล้วแต่ไม่ได้อ๋อโอเคเดี๋ยวรับเรื่องไว้นะ
มาถ่ายรูปกันเถอะ
แล้วก็คนนี้ให้ช่วยอะไร ช่วยอะไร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 แอดผมขอเงิน1 ล้านขอเงิน1 ล้านอือหือเงินผมมีเท่าไหร่
แอดขอเงิน1 ล้าน
234,000มาขอ1 ล้านอือหือเอาไป
แอดขอเงิน 1 ล้าน
เอาไปเลยเอาไป5เลยเอาไป5 ล้านเลยนี่เอาไป5 บาท เอาไปก่อนนะโอเคนะเข้าใจนะ
โอ้พี่แม็กขอบคุณ
ไม่โกรธไม่โกรธนะไม่โกรธนะไม่โกรธนะ5 บาท โอเค
บ้าบ้า
แอดขอเงิน5 ล้าน
แอดผมขอเงิน1 ล้านได้ไหมไม่ได้ให้5 บาทแล้วพอไปซื้อโอริโอ
โอ้โอ้หาแอมให้เจอ
ชึบ โอเค
หาแอมไม่เจอเหรอ
โอ
อันนี้เด็กดื้้อจริง
สู่ความว่างไกลโพ้นโอเค
ๆนี่
ลาก่อย
นี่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 